สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ แห่เป็นห่วง ตุ๊กกี้ สุดารัตน์ โพสต์ภาพใบสั่งยาตัดพ้อชีวิตหลังป่วยโรคซึมเศร้า ล่าสุดนั้นตุ๊กกี้ได้โพสต์ภาพใบสั่งยาที่โรงพยาบาลมนารม พร้อมเขียนข้อความตัดพ้อชีวิตเหมือนกำลังปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างว่า บางครั้งก็ไม่ต้องคาดหวังกับชีวิตมาก จนต้องอึดอัดหรอก ปล่อยให้ความผิดหวังสอนให้เราเข้มแข็งบ้าง ไม่ต้องพิเศษเกินกว่าใคร แค่เก่งขึ้นกว่าเราในอดีตก็พอ เดี๋ยววันหนึ่ง เราจะเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่สมบูรณ์แบบ ไม่ต้องวิ่งตามมันจนเหนื่อย เพราะสุดท้ายเราจะหมดแรง เดินช้าบ้างก็ได้ พอมีแรงค่อยวิ่งให้เต็มที่ ไม่ต้องกลัวที่จะล้ม เพราะแผลจากครั้งที่100มันจะไม่เจ็บปวด และครั้งต่อไปเราจะเดินหลบเป็น ปล่อยชีวิตให้เป็นในแบบที่มันอยากเป็นบ้าง ไม่ต้องสมบูรณ์แบบทุกอย่าง แต่แค่มีความสุขกับความธรรมดาของใครของมันก็พอแล้ว ซึ่งงานนี้ลูกว่าพิจิกานักร้องสาวก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ ว่าเคยหาที่นี่เหมือนกันค่ะแม่ส่งกำลังใจ ท่ามกลางความเป็นห่วงของแฟนคลับ ที่ส่งความรักและความห่วงใยผ่านทางคอมเมนต์กันอย่างมากมาย ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ